อ่ะโอเคก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่ในเรื่องเดิมนะครับ ก็คือ สมอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแก้โจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้น ตัวแปรเดียว นะครับทีนี้มันมีขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอน ในการแก้โจทย์ปัญหานะครับก็จะมีห้าขั้นตอนดังนี้ นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับว่าโจทย์ ให้อะไรมาโจทย์บอกอะไรบ้างโจทย์ให้หาอะไรนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือเป็นการกำหนดตัวแปรนะครับของสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือเขียนอสมการตามที่ ตามเงื่อนไขนะครับ ข้อที่สี่นะครับแก้อสมการนะครับ ส่วนขั้นที่ห้าก็คือตรวจสอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขียวมีรายได้เพิ่มขึ้น จากเดิม สองพัน บาท นะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าขาว ซึ่งมีรายได้ทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาท เดิมเขียวมีรายได้มากที่สุดที่เป็นไปได้เท่าใดนะครับ ทีนี้ เราไม่เราไม่รู้เลยนะครับว่าเขียวมีรายได้เท่าไหร่นะครับแต่เขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมา สองพัน บาทนะครับ แต่ไอ้เพิ่มมา สองพัน บาทก็ยังน้อยกว่าไอ้ขาวอยู่ดีซึ่งไอ้ขาวเนี่ย มี เจ็ดพัน บาทอ่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะครับมีไอ้เขียวเนาะ นะครับซึ่งมันมี อ่ามีเขียวกับมีขาวนะครับซึ่งเขียวเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ไอ้ขาวเนี่ยมีอยู่ เจ็ดพัน นะครับ ซึ่ง ไอ้เขียวเนี่ย มันได้เพิ่มมา สองพัน แต่ เพิ่มมา สองพัน ก็ยัง คงน้อยกว่า เจ็ดพัน อยู่ดีนะครับอ่ะจำภาพนี้ไว้นะ นะครับอันนี้ก็คือนักเรียนก็ต้องฝึกจินตนาการจากโจทย์อีกทีหนึ่งเนาะว่าโจทย์ เขาบอกอะไรมาให้บ้างโจทย์ให้หาอะไร นะครับโจทย์ให้หาอะไรเราก็กำหนดไอ้ตัวนั้นนั่นแหละนะครับเป็นตัวแปร อ่ะ โอเคนะครับ เราก็จะมีสองฝั่งเนาะเป็นฝั่งของเขียวกับฝั่งของขาวนะครับ เขาบอกว่าโจทย์เนี่ยเราก็ไปดูก่อนโจทย์เขาให้หารายได้ของเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ฝั่งของเขียว ก็เริ่มโดยการกำหนดให้เดิมเนี่ยเขียวมีเงิน x บาทนะครับก็คือกี่บาทก็ไม่รู้แหละกำหนดเป็นตัวแปรไว้ก่อนนะครับแต่ขาวเนี่ย มี เจ็ดพัน บาท นะครับ ทีนี้ เขียวมีรายได้เพิ่มขึ้น สองพัน บาทนะครับก็คือ x บวก สองพัน เนาะนะครับ อ่า x บวก สองพัน ทีนี้จากประโยคนี้ครับ เขียวมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม สองพัน บาท แต่ก็ยังน้อยกว่าขาว ซึ่งมีรายได้ทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ เราจะเอาประโยคนี้ มาเขียนเป็นอสมการนะครับ ก็คือเรามีองค์ประกอบครบแล้วนะครับ ก็คือ รายได้เดิมของเขียวกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ x บวก สองพัน กับรายได้ของขาว เจ็ดพัน บาทนะครับ องค์ประกอบครบแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เขียนอสมการก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ รายได้ของเขียว เดิมแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นก็คือ x บวก สองพัน นะครับ น้อยกว่าเนาะเขาบอกว่าแต่ยังน้อยกว่า ก็คือคือเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ เจ็ดพัน บาท ก็คือน้อยกว่า เจ็ดพัน อ่าเดี๋ยวเราจะเอา อันเนี้ยนะครับมาคิดก็เป็นอสมการง่ายๆเนาะที่เรา ที่เราที่เราเคยฝึกกันมา มาเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่ะครูก็ยกตรงนี้มานะครับ ทีนี้ เราต้องการหาค่า x นะครับ เราก็เลยต้องย้าย สองพัน บาทนะครับ จากบวก ย้ายไปฝั่งนี้เป็นลบ เนาะก็จะได้เป็น x น้อยกว่า เจ็ดพัน ลบ สองพัน นะครับ ทีนี้ เจ็ดพัน ลบ สองพัน ก็คือ ห้าพัน นะครับ แต่ อ่ะแต่ให้ดูตรงนี้นะครับ คำตอบที่เราได้คือ x น้อยกว่า ห้าพัน เราจะตอบว่า ห้าพัน เลยไม่ได้นะครับ x อ่ะเรา จำได้ไหมว่า x คืออะไรนะครับ เราเคยกำหนดให้ว่า x เนี่ยคือเงินเดิมของเขียวถูกไหมครับ เงินของเขียว ทีนี้ เงินของเขียวเนี่ยมันน้อยกว่า ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเขาถามว่าเป็นไปได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับ x น้อยกว่า ห้าพัน แสดงว่าจำนวนที่ มากที่สุดแต่น้อยกว่า ห้าพัน เนี่ย คือ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เราก็เลยตอบว่าเขียวเนี่ย มีรายได้มากที่สุดที่เป็นไปได้คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองเช็คดูก็ได้นะครับ ก็คือการตรวจสอบคำตอบ คือขั้นตอนที่ห้าของการแก้แก้โจทย์ปัญหาเนาะ ก็คือเดิมเนี่ย เขียวมีเงินมากที่สุดที่เป็นไปได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พอได้เพิ่มมา สองพัน บาท ก็จะเป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งมันก็ยังคงน้อยกว่า เงินของขาวอยู่ดีนะครับ ซึ่งขาวเนี่ยมี เจ็ดพัน ก็เป็นไปตามโจทย์ นะครับ แสดงว่าที่เราหามาถูกต้อง ทีนี้ถ้าเราบอกว่า เอ้าเราตอบ ห้าพัน ได้ไหม ก็เราหามาได้ x น้อยกว่า ห้าพัน นะครับ เราตอบ ห้าพัน ได้ไหม อ่ะสมมติเราแทน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเป็น ห้าพัน นะครับ ห้าพัน บวก สองพัน ก็จะเป็น เจ็ดพัน เนาะ เราก็จะได้บรรทัดสุดท้ายนี้ว่า เจ็ดพัน น้อยกว่า เจ็ดพัน ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะ เจ็ดพัน มันเท่ากับ เจ็ดพัน ทันไหมครับ เราก็ต้องคิดด้วยว่าเครื่องหมายเนี่ย x มันน้อยกว่า ห้าพัน นะครับ เขาถามว่ามากที่สุดที่เป็นไปได้เท่าไหร่ นะครับ ก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอเคนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างข้อที่หนึ่ง อ่ะไปดูตัวอย่างข้อที่สองนะครับ อ่ะตัวอย่างข้อที่สอง Apple นะครับ ซื้อส้มมาจำนวนหนึ่ง แล้วรับประทานไปห้าผลนะครับ เหลือส้มไม่ถึงสิบผล อยากทราบว่า Apple ซื้อส้มมาอย่างมากที่สุดที่เป็นไปได้กี่ผลนะครับ อ่ะเราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมนะครับ วิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมอ่ะนี่คือ Apple ครับ Apple เนี่ยซื้อ ซื้อส้มมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับซึ่ง โจทย์ก็ถามด้วยนะครับ Apple ซื้อส้มมาอย่างมากที่สุดเท่าไหร่ ซึ่งเราไม่รู้นะครับอ่ะเราใส่อะไรเอ่ยไว้นะครับ ทีนี้ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่รับประทานไปห้าผลก็คือ ลบออกไปห้า นะครับ ซึ่งเมื่อ รับประทานไปห้าผลแล้วเหลือส้มไม่ถึง สิบผล นะครับอ่ะจำภาพนี้ไว้นะ นะครับหลังจากวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วเราก็มากำหนดตัวแปรนะครับ เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเป็นตัวแปรนะครับ โจทย์ถามว่า Apple มีส้มอย่างมากที่สุดเท่าไหร่นะครับก็เอา จำนวน จำนวนแอปอะไรนะจำนวนส้ม ที่ Apple ซื้อมานะครับกำหนดให้เป็น x ทีนี้รับประทานไปห้าผลก็คือหักออกไปห้าถูกไหมครับก็เหลือ x ลบห้าผลนะครับ อ่าทีนี้จากประโยคที่ว่ารับประทานไปห้าผลเหลือส้มไม่ถึงสิบผลนะครับเราก็เอามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็แปลงเป็น อสมการ นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เนาะคำว่าไม่ถึงนะครับครูเคยสอนไปแล้วเนาะมันคือน้อยกว่านะครับ อ่ะทีนี้เราก็แก้อสมการก็คือย้ายข้างนะครับต้องการหาค่า x ก็ย้าย ลบห้านะครับจากลบย้ายไปเป็นบวก ก็ได้เป็นสิบ บวกห้านะครับ สิบ บวกห้าก็ได้สิบห้าเนาะ ดังนั้นก็จะได้ว่า x เนี่ยมันน้อยกว่าสิบห้า นะครับเขาถามว่า Apple ซื้อส้มมาอย่างมากที่สุดที่เป็นไปได้กี่ผลนะครับ ก็คือเขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับของค่า x เนี่ยคือเท่าไหร่ นะครับ x เนี่ยจะต้องน้อยกว่าสิบห้า จำนวนที่น้อยกว่าสิบห้าเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่มากที่สุดอะ ที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็คือ สิบสี่ ผลนะครับเราก็ตอบว่าดังนั้น Apple ซื้อส้มมาอย่างมากที่สุดที่เป็นไปได้คือ สิบสี่ ผลนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ ตรวจคำตอบดูซินะครับ เราหาได้ว่าเขาซื้อ Apple มาสิบ เอ้ยซื้อส้มมา สิบสี่ ผลนะครับ ทีนี้กินไป ห้า ผลนะครับก็ สิบสี่ สิบสี่ลบห้า ก็เหลือ เก้า นะครับ เนี่ยนะครับก็เนื่องจากเหลือส้มไม่ถึง สิบ ผลก็เป็นไปตามที่โจทย์กำหนด โอเคนะครับก็ ใน part นี้ นะครับก็สองตัวอย่างครูคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดนะครับโจทย์อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่แต่ไม่น่ามีปัญหาเนาะ ให้นักเรียนลองฝึกคิดนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ